สวัสดีฮะผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสอง กันนะ วันนี้มาชม Big Match Derby Match เกมนี้กันนะ เป็นการพบกันนะ ระหว่าง Manchester City นะเปิดบ้านนะต้อนรับ คู่ปรับอย่าง Manchester United เลยนะ มาแข่งกันใน PP Premier League ของเรานะก็ต้องมาลุ้นนะว่าใครจะคว้า สาม แต้มแม้ในเกมนี้ ตอนนี้เราก็เข้าสู่วีคที่ สาม กันแล้วนะ ก็ มาดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยนะที่หลังจากผ่านพ้นไป สอง วีคนะก็ Manchester City ก็อยู่อันดับ สิบ นะ มีอยู่ สาม คะแนนนะ ลูกได้เสียติดลบหนึ่งนะ ส่วน Manchester United ยังคงมีเพียง หนึ่ง คะแนนนะ อยู่อันดับ สิบห้า นะ ลูกได้เสียก็ติดลบหนึ่งเช่นกันนะ ก็ ทั้งคู่ต้องฝ่าฟันแย่งแต้มกันนะในแมตช์นี้นะ เพื่อที่จะดันตัวเองขึ้นไปให้สูงในตารางคะแนน PP Premier League ของเรานะ ก็ในส่วนของรายชื่อผู้เล่นก็ขึ้นปรากฏมาให้เห็นกันนะ ทาง Manchester City ก็มีนำมาโดยมาเลส แล้วก็เคซุสนะ ก็เดี๋ยวไปดูทางฝากฝั่งของ Manchester United กันนะว่ามีใครกันบ้างนะ ก็ผู้รักษาประตูก็ เด เค อาร์ นะ ก็แน่นอนนะนำหน้ามาโดย คนสำคัญอย่าง ซี อาร์ เซเว่น นะ ที่กลับมาช่วยทีมนะในซีซั่นนี้คริสเตียโน โรนัลโดฮะ ก็ต้องบอกว่าดูจากรายชื่อจัดเต็มกันทั้งสองฝากฝั่งเนี้ยเดี๋ยวมาเตรียมชมกันนะว่า สุดท้ายแล้ว จะเป็นฝั่งไหนที่ คว้าคะแนนสำคัญนี้ไปนะ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะ จะเป็นทางฝั่ง เจ้าบ้าน Manchester City นะจะ เริ่มเคลียร์เปิดเกมไปก่อนนะ เกมเริ่มต้นแล้วที่เอติฮัดสเตเดียม Manchester City เคลียร์เปิดเกมไปแล้วฮะ บอลเริ่มต้นที่เคซุสนะย้อนมาโรดรี กุนกันเก็บมา กันเซโล โรดรีให้กรีลิช กรีลิชยังเล่นอยู่มาที่กันเซโล กันเซโลยังฝ่าตุลีมาเองอ่ากันเซโล แทง ยังย้อนกลับมาอยู่ที่กรีลิชเล่นกับ ตอนนี้ที่เคซุสนะเอาเคซุสจะ ลุยไปเองมาที่กุนโดกัน มาตะลุยทางซ้ายเข้ามุมก่อนนะแล้วเปิดเข้ามาได้แล้วลูกนี้ต้องโขกออกไปก่อนนะแมนยู เป็นทีของแมนยูได้ครองบอลกันบ้างนะป็อกบาเอาป็อกบากระชากลากไปได้แล้วเติมมาทางขวา ป็อกบา มาที่เฟร็ดนะ เฟร็ดยาวให้บรูโน่บรูโน่มาที่ลูกชอเล่นกับบรูโน่ชอเติมมาทางมุมซ้ายเอาลูกชอพร้อมจะเปิดเข้าไปลูกนี้ก็ลึกไปหน่อยฮะเข้ามือเอเดสันรับไว้สบายๆ ต่อกันแล้ว Man City กุนโดกัน กรีลิชยาวเห็นมาเลสมาทางขวาแล้วก็ เก็บทันด้วยฮะบอลไม่ออกอ่ะมาเลสลุยมาเข้ากรอบเขตโทษหักเข้าไปตรงนี้โอ้ติดบล็อกนะ ยังปาดบอลไปให้เพื่อนหน้าประตูไม่ได้ฮะแต่ว่าบอลลูกนี้น่าจะได้เตะมุมทางฝั่ง Manchester City ฮะมาดูนะว่า เตะมุมลูกนี้จะส่งผล ดีขนาดไหนฮะ มีผู้เล่นมาใกล้ๆน่าจะเล่นสั้นนั่นแหละกรีลิชไปรับบอลมากรีลิชโยกเข้ากรอบเขตโทษหักเข้ากลางให้กุนโดกัน กรีลิชเล่นกับกุนโดกันไปที่เคซุส เคซุสโดนแย่งไปได้เอาแล้วเป็นทีของ Man United บรูโน่ไปที่ป็อกบาอ่าป็อกบาให้ซันโชทางขวา อาวานวิซาก้าโอ้วิ่งตะลุยลากมาเองทางริมเส้นขวา วิซาก้ามาที่ป็อกบาป็อกบาเข้ากลางลูกนี้โอ้โหแต่ว่า ซิตี้เคลียร์มาได้ฮะ และน่าจะเป็นบอลของใครตอนนี้ เป็นบอลของแมนยูอาร์บูโน่ บูโน่ตะลุยมาไปที่เฟร็ดให้โรนัลโด โดจะตะลุยเข้ากรอบเขตโทษลูกนี้จะส่งอ้าวแล้วลูกนี้เป็นบอลของซิตี้นะฮะก็ รีบเคลียร์มาก่อนนะ เป็นบอลของแมนยูเริ่มบุกหนักเอาตัวนี้ ซี อาร์ เซเว่น ไหลไปให้บรูโน่เพื่อนร่วมชาติแต่ว่า เสียบอลให้ซิตี้เอาซิตี้จะโต้กลับไปกันบ้าง กันเซโลยาวมาเล่นกับกรีลิช เคซุสกรีลิชลากคลองบอลมาโอ้โหลูกนี้ เสียบอลไปฮะ เอาแต่ซิตี้ยังได้บอลมาเลสโอจะไขว้เพื่อนติดบล็อกซะก่อนนะ เป็นบอลของยูไนเต็ดนะ เดเคอาร์ เดเคอาร์ ไปที่วาลาน วาลานยาวมาวันบิสก้าเก็บได้บิสก้ายกสวยให้ซันโชอะ ซันโชเก็บแล้วตะลุยลากเลาะริมเส้นขวาไปเอง ซันโช หมุนกลับมา ฟาบิสก้า เลาะบอลตรงนี้โอ้โหแล้วก็ทำบอลออกข้างไปเองฮะฟาบิสก้า ซิตี้ได้ทุ่มฮะกรีลิช มาที่เดอบรอยเล่นกับเคซุส เดอบรอยมาแล้วฮะตอนนี้ เคซุสแล้วโอ้แล้วเติมมาทาง ซ้ายจะไหลเอาแล้วล็อกข้างในแล้วเคซุสยิงลูกนี้โอ้โหต้องเซฟไปก่อนเลยฮะ เด เค อาร์ ต้องบอกว่า super save เลยก็ว่าได้เดี๋ยวมาดูอีกครั้งอะยิงตะบันเข้าไปลูกนี้โอ้โหต้องบินไปปัดป้องไว้ก่อนเลยฮะ เด เค อาร์ แต่ก็จะได้ลุ้นเตะมุมกันนะ เปิดเข้ามาลูกนี้โขกเข้าไปโอ้โหแล้วก็สกัดออกมาจากเส้นประตูแล้วทางฝั่ง Manchester United โอ้โหเราจะโต้สวนกลับไป ด้วยความไวแรชฟอร์ดมา ให้ลูกชอไปที่โรนัลโดแล้วชิงกับแรชฟอร์ดสวยงามอ๋อแรชฟอร์ดมาแล้วทั้งแล้วไหลขึ้นโอ้โหโรนัลโดตรงนี้หลุดเดียวเข้ากรอบไปโทษโอ้แต่ว่า ยังไม่หลุดแล้วไขว้ให้บรูโน่หมุนแล้วโรนัลโดยิงนี่โอ้โหแล้วซ้ำไปอีกทีโอ้โหต้องปัดกันบ้างนะทางฝั่งเอเดสัน แมนยูก็ได้ทีน่ากลัวเหมือนกันนะจังหวะนี้เป็น ซานโชนะโอ้โหตวาดเข้าไปลูกนี้ แต่เอเดสันยังว่องไวอะโอ้โห บินเหยียดสุดเอื้อมไปปัดไว้ก่อนนะลูกนี้ ได้ลุ้นกับเตะมุมมาทางฝั่ง Manchester United ลุคชอ เปิดเข้าไปลูกนี้ก็ขวารับไว้สบายฮะเอเดสัน เอเดสันยาวทันที มาดูพักอกเก็บบอลได้แล้วจะได้เล่นต่อ เดอบรอยมาที่มาเลส บอยหมุนย้อนไปที่โรดรี โรดรีให้ กุนโดกัน ก่อนเอามาที่เคซุสลูกนี้เคซุสสับขาหลอก โรดรีให้ที่กรีลิช แล้วกรีลิชจะพลิกหรือเปล่าแล้วเคซุสยิงลูกนี้ติดบล็อกโอ้โหลูกนี้ น่าจะล้ำหน้านะ
Need to be able to change your mind.
นะนะกรรมการก็น่าจะดูกราฟิกโอ้โหต้องบอกว่าล้ำไปขาหนึ่งแล้ว ทางเคซุส ก็ต้องยุติจังหวะนี้ไปฮะทางฝั่ง Manchester City ฮะ Manchester United ก็จะ เปิดขึ้นไปฮะเดเคอา เล่นสั้นนะกับแม็กไกว ไกวยกนิ่มๆให้ลุคชอ ตวัดเข้ากลางให้บรูโน่บรูโน่ลุยมาอยู่กลางสนามมาที่โรนัลโดโดกระชากลากไปแล้วสวยให้แรชฟอร์ดลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่านั่นแหละ ก็กรรมการยกธงไปก่อนนะน่าจะเหลื่อมล้ำไปนิดนึงนะเดี๋ยวมาดู ภาพช้ากันนะ
Just let the ball be played into the space.
ออก ตัว ขาก้าวไปนิดนึงนะ ล้ำหน้าไปนะจังหวะนี้ เกมก็ใกล้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วฮะก็ ยังทำอะไรใดๆกันไม่ได้ฮะกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คู่นี้นะศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ฮะจนถึงตอนนี้ ใกล้จบครึ่งแรกแล้วฮะ แต่ตอนนี้เป็นซิตี้ได้บุกนะเคซุส เคซุสยังสะบัดแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปแล้วฮะ Manchester City ขึ้นนำไปก่อนโดย กุนโดกันนะโอ้โหลูกนี้ ทั้งการประสานงานจังหวะจบตะบันยิงเข้าไปโอ้โหสุดสวยจริงนะเดี๋ยวมาดู ภาพช้านะว่ามันมีความเป็นมาที่มาอย่างไรลูกนี้ ต้องจากเคซุสเลยฮะบางบางบอลแล้วไหลแล้วซัดทันทีโอ้โหเดกา ว่องไวแค่ไหนก็ ปกป้องไม่ทันนะลูกนี้ ยิงไซก้อยแล้วลูกนี้ เหมือนจะปัดได้แล้วแต่เดคาแต่ว่ามันแรงไหมโอ้โหเป๊ปกระโดดรถเล่นดีใจแล้ว นำไปก่อนแล้ว Manchester City เอาใครกุนกันนาทีที่สี่สิบฮะ Manchester City หนึ่ง Manchester United ศูนย์แล้วว่าตอนนี้ ก็ต้องมาเคลียร์เริ่มกันต่อว่า Manchester United เกมยังเวลาเหลือเยอะ ครึ่งหลังนะส่วนครึ่งแรกก็เนี่ยใกล้จะหมดเข้าไปทุกที จะได้ตีไข่แตกมาก่อนเลยหรือเปล่าในช่วงครึ่งแรกของตรงนี้ก็ส่งพลาดไปแล้วฮะแล้วก็ซิตี้จะเล่นกันมาต่อฮะ ลาป็อก บอสยาวไปที่กรีลิช ลิชยกข้ามมาทาง ฝั่งขวามาเลสก็ทำหน้าที่ได้ดีโขกเข้าไปกลางสนามหมดแต่ว่า เคลียร์มาได้ฮะ Manchester United ป็อกบาจะไหลตรงนี้ให้โรนัลโด ทดเจ็บสองนาทีครึ่งแรก ซันโชจะล็อกตรงนี้เสียบอลไปซะแล้วยาวไป แล้วก็ซิตี้จะสวนกลับมา กรีลิช ไหลให้กุนโดกัน กุนโดกันยกลูกนี้ไปที่กรีลิชแล้วมาทางซ้ายแล้วกรีลิชจะได้ หนีห่าง สองศูนย์ หรือเปล่าครึ่งแรกแต่เวลาหมดแล้วนะตอนนี้แต่ยังได้โอกาสอยู่ฮะแล้วโรดรี้ไหลให้เควินเดอบรอยลูกนี้มาถึงเคซุสยิงด้วยโอ้โหเกือบจะเป็น สองศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยฮะ แต่ว่าจอจอลูกนี้เคซุสดวลกับ เด เค อาร์ เป็น เด เค อาร์ ที่ชนะจังหวะนี้ เซฟไว้ได้ฮะ ก็ จะได้ลุ้นเตะมุมต่อฮะเวลาหมดไปแล้วก็จริงแต่มันต่อเนื่องฮะมาดูนะว่า Man City จะทำอะไรได้หรือเปล่าช่วงนี้แล้วกรีลิชลุยกระชากโอ้โหเข้ามาในกรอบเขตโทษได้กรีลิชไปมาที่เควินเดอบรอยยิงโอ้โหข้ามคานเนี่ยแล้วก็น่าจะต้องเป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปก่อนแล้วว่าซิตี้เกือบได้ประตูหนีห่างนะในช่วงท้ายครึ่งแรกแต่ ยังไม่ได้ฮะยังคงเป็น Man City หนึ่ง Man United ศูนย์อยู่ฮะตอนนี้
Well, it was certainly a good first forty-five minutes for the lad.
โดยเขาคนนี้หนึ่ง ประตูในครึ่งแรกกุนโด กันนะ
Obviously got his goal to put him in front, but he's looked lively throughout too.
ก็เดี๋ยว พักครึ่งกันสักครู่ แล้วมาติดตาม กันต่อฮะ
Hopefully we see more of him in the second half.
ก็ไม่รีรอนานใดๆฮะมาเริ่มกันต่อนะกับเกมนี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ฮะกับการแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสองฮะตอนนี้เข้าสู่ week ที่สามแล้วนะ มาดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยฮะแข่งกันมาสองซีซั่นที่แล้วนะ ในปี สองพันยี่สิบ ก็ Man City ชนะทั้งสองแมตช์เลยนะ สองศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ นะส่วนซีซั่นที่แล้วนะ เป็น Manchester United ที่ชนะทั้งสองแมตช์นะ เป็น หนึ่งศูนย์ ทั้งสองแมตช์นะก็ผัดกันแพ้ชนะจริงๆฮะแต่มาดูกันว่าในเกมวันนี้ จะเป็นฝั่งไหนนะที่จะชนะไป เกมก็เริ่มกันมาแล้วครึ่งหลังตอนนี้เป็นบอลของ Manchester United นะรัชฟอร์ดมาที่เฟร็ด ป็อกบาให้ชอ ชิงเป็นสามเหลี่ยมมา Man United เฟร็ด โรนัลโดมาที่ แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดตะลุยลุยจะแทงทะลุยังไม่ผ่านซิตี้อ่ะแล้วกุนโดกันได้บอลมามาที่กรีลิช กุนโดกัน ไม่ผ่าน Man United นะแล้วได้บอลกลับคืนมาโรนัลโดเห็น ซันโชไหลมาซันโชคลึงบอลหลอกไปมาย้อนมาบอลบิซากา โรนัลโดโอ้ไฟสวยไปที่บรูโน่เอาแล้วบรูโน่ได้ช่องยิงลูกนี้ต้องซัดไกลกันก่อนนะแต่ว่า เอเดอร์สัน ยังปฏิเสธลูกนี้ไปได้ฮะ โอ้แล้วก็แก้เกมเปลี่ยนตัวกันเร็วนะทางฝั่งเจ้าบ้าน ส่ง เบรนาโดซินวามาแทน กุนโดกันกันบ้างฮะ เตะมุมมาทางฝั่ง Man United เล่นสั้นกันมาบรูโน่เอาลูกบรูโน่ฝ่ามาได้เอาเข้ากรอบโทษมาที่ซานโชยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าเซฟอีกแล้วว่าเอเดอร์สัน ลูกนี้ก็ เป็นซานโชว่ายิงยัดเข้าไป โอ้โหบินไปปัดไว้ได้ฮะเอเดอร์สัน แต่มุมอีกครั้งนะ Manchester United นะ ต้องเร่งแล้ว Man United เวลาหมดลงไปเรื่อยๆฮะ เป็นไฟตามอยู่นะตอนนี้ ชิงมาซันโช ซันโชล็อกเข้ามาแล้วเปิดไปที่บรูโน่มาถึงแม็กไกว แม็กไกวขึ้นมาสูงนะฮะแล้วแม็กไกวยิงกันบ้างโอ้โหแต่ว่าติดบล็อกฮะ เอาแล้วเป็นซิตี้ได้บอลมาบล็อกเกอร์ เอาแล้วไปโดนแย่งเฉยๆซันโชเอาแล้วกวาดเข้ามาตรงนี้ ซิตี้ก็ได้คืนกลับไปเอาแล้วจะโต้กลับไปเดอบรอยกระชากเองนะ ไปทางขวาเดอบรอยลากกระชากต่อไปยังไม่หยุดสิ้นเดอบรอยล็อกกลับมา มาที่วอลเกอร์ให้เทซุส แทงให้มาเลสลูกนี้ เลยไปไหนแล้วย้อนกลับมาแต่ก็เป็นการครอบครองของยูไนเต็ดกันบ้างบรูโน่ให้ป็อกบา ป็อกบาจะฝ่าไปตรงนี้ไม่ผ่านนะแล้วก็ซิตี้ฉกฉวยเอาบอลไปแล้วอะ กรีลิชเล่นกับเบร์นาโด เบร์นาโดมาที่กรีลิช กาเซโลวิ่งมาเก็บได้เอาแล้ว ล็อกย้อนคืนกรีลิช ซิตี้เหมือนจะหาประตูที่สองต่อไปด้วยฮะ แต่ว่า Man United ได้โอกาสมาบ้างครับตอนนี้โรนัลโด โรนัลโดเอาโรนัลโดไปต่อมาที่ป็อกบาป็อกบาเล่นกับโรนัลโด มาที่ป็อกบาอีกครั้งป็อกบาครึ่งโอ้แต่ว่าบอลยังไม่ของเฟร็ดมาที่ป็อกบาชิงกับบรูโน่ ยาวไปที่ลูกชอทางซ้ายโอ้ลูกชอ ปะทะกับวอลเกอร์ทีมชาติอังกฤษด้วยกัน บังบอลไว้อูแล้วจะหมุนมาลูกนี้โอ้แต่เสียท่าวอลเกอร์ฮะวอลเกอร์แย่งมาได้แล้วซิตี้จะโต้กลับไปฮะ ริยามาเลสเอาริยามาเลสกระชากมาแล้วฮะโอ้ด้วยความเร็ว ย้อนมาที่วอลเกอร์ เกอร์มาให้ อยู่ที่เดอะบรอยตรงกลางเอาแล้วตอนนี้เคซุสเล่นกับเดอะบรอยแล้วไบโดโดยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าติด เซฟ เด เค อาร์ ยังรอดปลอดภัยอยู่นะตอนนี้ ก็ได้ลุ้นเตะมุมต่อทางฝั่ง Manchester City
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number twenty-six, Riyad Mahrez.
มาดูผลงานของคู่นี้ในวีคที่แล้วกันหน่อยฮะ Man City ก็โอ้โหแพ้อินเตอร์มิลานมา สามศูนย์ นะในวีคที่แล้วส่วน Manchester United ก็แพ้ปอร์โต้มา สองหนึ่ง โอ้ทั้งคู่ต่างแพ้กันมาแล้ววันนี้ต้อง แย่งแต้มกันแล้ว ตอนนี้ซิตี้ได้เปรียบนำอยู่แล้วยิงลูกนี้ติดบล็อก เอาแล้วลูกนี้เบียดชนะวารานได้บอลมา แล้วก็เล่นกันต่อเอา Man United ต้องเร่งนะเวลา หมดลงไปทุกทีฮะ พี อาร์ ยาวขึ้นมา เป็นบอลของซิตี้ฮะตอนนี้เบนาโด แมนยูตัดได้แล้ว บรูโน่ให้แรชฟอร์ด ลุคชอเล่นกับบรูโน่มาบรูโน่มาที่โรนัลโดแล้วโอ้โหไปที่ลุคชอมาแล้วทางซ้าย แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้จะโขกซิตี้โขกมาได้ฮะแล้วจะโต้กลับไปฮะเอาเบนาโด ไป ที่โรดรี โรดรีก็มาที่สเตอร์ลิง ลิงกระชากไปแล้วแล้วจะเปิดลูกนี้ ติดบล็อก ยังเป็นของซิตี้ต่อฮะเดอบรอยมาที่โรดรีครับโรดรีมาแล้วทางขวา ดีเลาะลากเข้ากรอบเขตโทษแล้วปามาลูกนี้โขกเน้นๆยังติดบล็อกแล้วยิงเน้นๆอีกทีติดบล็อกอีกที เอาแล้วเป็นบอลของแมนยู โรนัลโดจะไปต่อฮะ เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมนี้แล้วยัง ซิตี้ยังนำมาเพียงลูกเดียวตั้งแต่ครึ่งแรกฮะ มาดูนะอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงสิบนาทีท้ายเกมนี้แล้วไหลมาลูกนี้เฟร็ด ย้อนมาซานโชบรูโน่ ชิงกันไปมาแล้วยังหาช่องยิงไม่ได้ฮะ ชิงกันไปมาอยู่แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโขกเน้นๆโอ้โห ปัดไป หวาดเสียวลูกนี้แล้วสปอตได้โขกฮะ ต้องบอกว่าลูกนี้ เปิดเข้ามาสู่แต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะถึงเข้าไปก็ ไม่ได้ประตูฮะ ก็มาเริ่มกันต่อกันใหม่ฮะซิตี้เตะออกมา เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมแมตช์หน้าของ ทั้งคู่สักหน่อยนะว่าจะไปเจอใครบ้างนะใน week ต่อไปนะ week ที่สี่นะ Manchester City จะไปเยือนเซบีย่านะส่วน Manchester United จะกลับไปเล่นในบ้านนะต้อนรับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะ ติดตาม ชมเกมกันให้ได้ฮะติดตามกันไปเรื่อยๆฮะ พี พี Premier League ของเราฮะมาลุ้นกันนะว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อจบฤดูกาลนะ ใครจะได้แชมป์ไปนะ หาบอลอยู่ที่เคซุส ไปที่สเตอร์ลิง เฮซุส เฮซุสจะหาช่องยกยิงนี้โหติดแม็กควายบล็อกไว้ได้เอาแล้วแมนยูต้องเร่งนะเวลา จะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วฮะยังคงตามอยู่ หนึ่งศูนย์ นะ อย่างเก่งน่าจะได้แค่ตีเสมอนะ Man United มาดูนะจะทำได้หรือเปล่าฮะ และโอ้โหลูกนี้ แรชฟอร์ด น่าจะล้ำหน้าอีกแล้วฮะ โอ้โหผมบอกว่าล้ำนิดเดียวจริงฮะ โน้ม ออกตัวเร็วไปนิดนึงฮะ ล้ำหน้าก็ซิตี้ยิงได้เวลาไปใหญ่ฮะ ได้เคาะเกียร์ขึ้นมาทดเจ็บสามนาทีเท่านั้นนะโหเวลาไม่มี มากพอแล้วนะให้ Manchester United นะน่าจะยากแล้วโอ้โหก็ ให้โอกาสมาเซียลงมาสัมผัสสนามกันบ้างแล้วโรนัลโดไปพักผ่อนแล้วฮะ โอ้แล้วก็ Man City คงเคาะบอลให้เวลาหมดไปแล้วอะ หมดไปหนึ่งนาทีแล้วนะตอนนี้ เอาละเคซุสโอ้แล้วไม่ใช่จะเอาอีกลูกหรือเปล่าอะตอกฟ้าลงไปเลยเอาแล้วเคซุสจะกระชากไม่ผ่านบล็อกบาร์เอาแล้วแมนยูไม่แน่อาจจะมีทีเด็ด ได้โอกาสในช่วงท้ายต้องรีบเปิดขึ้นไปฮะ แล้วมาที่โอ้โหเราไม่ทันแล้วกรรมการ เป่านกหวีดจบเกมนี้ไปแล้วฮะ Manchester City ฮะ เอาชนะ Manchester United ไปได้ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะแต่ก็เป็นสามแต้มฮะที่ซิตี้เก็บไปเติมเต็มในตารางคะแนนได้ฮะส่วน Manchester United ก็ไร้แต้มกลับไปนะ ก็ตามนี้นะเกมนี้ซิตี้หนึ่งยูไนเต็ดศูนย์นะก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตู หนึ่งเดียวในเกมนี้ในช่วงท้ายกันนะ สำหรับผมก็เดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับ
City move it forward with purpose. In position here for the second touch. It's gone in! A derby goal, the first of the contest, electric!